ชมคะวันนี้เราก็จะมาสรุปหวยปู่กล่อมตามที่อ่า เอฟ ซี บอกนะคะ ว่าจะขอสรุปหวยปู่กล่อมว่าเราจะได้ตัวไหนมั่ง เดี๋ยวเราก็มาถามปู่กล่อมกันนะคะ กับช่องเจษดา channel นะคะวันนี้
ค่ะ แล้วก็เจ้วา channel นะคะ
ฝันอยู่บ่งวดนี้นั่นฝันแล้วบ่
ฝันแต่ต้นเดือนพุ่นละฝันสองเทื่อละ
ฝันว่า
ฝันอยู่พี่ก็ไปฝันอยู่โคราชไปโคราชกับป่วยกับขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวไปฝันอยู่พุ่นละ
เออเอาฝันอยู่ผีฝันว่าจังไหน
เอาฝันอยู่พี่นะ ฝันว่า ได้ได้ปักเสาเฮือนขึ้นเสาใหญ่ๆขึ้นข้างทั้งนึงน่ะได้สามข้างทั้งนึงน่ะได้สองในฝันน่ะ นะสิสร้างเป็นเฮือนเป็นอย่างนั้นในความคิดมันก็เป็นความฝันเนาะแต่เป็นเสาปูนใหญ่นะ เสาใหญ่ฝันว่า ข้างนึงได้สองข้างนึงได้สามว่าเฮ็ดหกเสาวันนี้นะเข้าใจบ่แต่มันเฮ็ดได้ข้างนึงได้สามข้างนึงได้สอง ก็เลยมานั่งตีอยู่เมื่อคืนในฝันน่ะจำจำได้ก็ตีตอนนั้นเลยล่ะ ก็จำได้แค่นั้นมาคืนสองกับฝันเกี่ยวกับอันนี้อีก อ่า ก็เลยไป ตีเป็นเลขในฝันเห็นได้เสียดเงินหกเสา แต่ว่าได้สองข้างหนึ่งสองเสาข้างหนึ่งสามเสาในฝันน่ะนะ ก็เลยคิดว่าเลขมันสิบ่มีสองบ่มีสามบ่เอาว่ามันเป็นตัวเดียวกัน เพราะมันเป็นเสาตัวเดียวกันเนาะในฝันเนาะมันก็บ่ได้บ่ได้คิดหลาย นะ บ่ได้คิดหลายอันนี้ก็ฝันอยู่ในเฮือนดอกมันเริ่มต้นมากอะตี ตีไปหลายอย่างเนาะตามความคิดที่ฝันเนาะมาเบิ่งเอาตัวเลขมาเบิ่งหันมาเบิ่งมาหันมาเบิ่งทางพี่หันมาเบิ่งทางพี่มันจะรู้จักว่าตัวเลขอยู่ทางใดถ้าผู้ใดอยู่ทางหน้าก็เบิ่งตัวเลขกลับหลังนะพี่น้องให้เบิ่งเอา ในของผมฝันแต่ละงวดผมให้บ่หลายตัวนะพี่น้องไอ้บ่เกินสี่ตัวหรือห้าตัวสูงสุดห้าตัวเออส่วนมากก็สิอยู่ประมาณสี่ตัว
อยาก โอ้ดำดำดำ
งวดนี้ผมได้เลขนี้มากครับ ฝันว่าได้เสาผมตีเป็นสามเลยเสาเนี่ย มีสองมาพ่วงอยู่ตรงนี้น้ำทีละตัวเนาะครับเนาะ เพราะว่าสามผมก็แปลเรื่องเสาข้างหนึงเป็นสามข้างหนึงเป็นสองผมก็ตีมาตัวนี้
มันมืดมืด
เอ่อตอนไปเฮ็ดเสาก็ได้ขุดหลุมขุดหยังขุดหยังนะครับผมก็ตีไปเนาะตีตามความฝันของผม ผมก็เริ่มตีมาเป็นศูนย์ตัวหนึ่ง ขุดหลุมขุดหยังก็ตีเป็นศูนย์ พอเสียดเงื่อนกันได้คุยกันก็หกเสาแปดเสาเก้าเสาเสียดไปกระเทิบเลยได้ในฝันนะ ผมก็มามักเลขแปดอีกตัวหนึ่ง นี่ผมเว่าเว่าเว่าในคลิปนี้เว่าเร็วเร็วเลยเพราะว่า ผู้มาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นคนปากกือทั้งสองเนาะครับนะบ่ค่อยถามผมเว่าอย่างเสียผมเว่ามันก็เลยเป็นคลิปที่เร็วที่สุดเลยเลขผมผมก็เขียนเอาเขียนเอาเพิ่นบ่ได้ถามตัวนั่นตัวนี้เพราะว่าเพิ่นปากกึกแต่ไปถามคนอื่นนี่เพิ่นสัมภาษณ์เก่งเก่ง แต่มากับผมนี่มันสิเป็นเป็นง่ายๆวันนี้เพิ่นอยากให้ผมเว้าอย่างเดียวผมก็เลยสิเว้าอย่างเดียวเอาเลขงวดนี้ผมก็มามักมักมักสามนะครับนะตัวเด่นๆของผมเนาะผมสิวงไว้งวดนี้สาม
แปดนะมาแต่ใสแปด
แปดนี่ก็คิดว่าสิเฮ็ดหกเสาแปดเสามันยังในฝันเว้ากันไปหั่นนะ
โอ้
เออบัดนี้มันเฮ็ดมาได้เสามันเฮ็ดได้สำนั่นในฝันนะ
มาดู กัน
เออผมก็บ่ได้เลข เลขซุ่มนี่ก็
โอ้สว่างจ้าเลย
กับโมเมนต์ว่าเด่นปานนั้นนะครับที่เป็นอย่างเอาไว้ข้างนอกแต่คือมันมันอยู่ใกล้ๆกัน มันบ่มีตัวใส่สามเหลี่ยมกับเริ่มเป็นตัวเด่นตัวรองตัวเด่นเด่นเด่นน้ำกันเลย
เอาไว้
เลขงวดนี่ก็ข้าง
ทำความสะอาดให้ก่อน
สมมติสมมติเนาะสมมติว่าข้างบนเนาะ ผมก็มักเลข สอง เลขสาม เลขศูนย์เนาะทั้งข้างบนเนาะ อ่าถ้าเลขล่างมากับผมก็จะได้เลขแปดมาเพิ่มอีก
เดวินไม่ต้องถ่ายปู่กอมปิดไว้ลูกปิดไว้
เห็นมาตื่น
นี่เลขเลขเลขล่างผมมักตัวนี้หรือมันอาจจะโดดมาขึ้นอยู่บนกับผมโบโบหูจักได้ตัวนี้นะอันนี้โบแม่นว่าผมให้เป็นตัวนี้นะครับไอ้เลขผมที่ให้ไปนะคือให้ ซุ้มสิอันนั้นไปซื้อลอตเตอรี่หรือซื้ออย่างให้สลับไปสลับมาลองเบิ่ง
ไอ้ดี
เพราะเข้าใจอยู่บอกว่าสลับซื้อ
ซื้อกลับไปกลับมา
อ่ากลับไปกลับมาสามศูนย์ศูนย์สามสองสามสามสองมันมันอาจจะเป็นแปดสามสามแปดแบบนี้นะครับเลขโบแม่นว่าผมให้มาเป็นตัวมันมันสิออกสองสามศูนย์เลยได้โบแม่นโบแม่น
วน เออ
คือเลขผมจะให้ไปแบบนี้แต่บางทีคนที่เอาไปแล้วไปตีว่าผู้ก็ไม่มาสองสามศูนย์ด้วยค่ะบางคนไปซื้อแต่สองสามศูนย์ เน้นตัวเดียวมันมาออกสองสามโอ้ยบ่ได้ซื้อเพราะว่า คือว่าเลขผมให้ให้เป็นตัวไปเนาะครับเนาะแต่ละงวดแต่ละงวดให้มาถึกสุงวดละสิบงวดละในถึกนะ ผมก็ถึกเองงวดละ สองหมื่นสามหมื่นเนาะถือลอตเตอรี่นะส่วนมากผมจะเน้นลอตเตอรี่แต่งวดเนี่ยผมมามักเลขสี่ตัวในในในส่วนความฝันนะครับอันนี้ นี่เลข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 สี่ตัวที่ผมผมสิแปลของผมเองผมสิบอกเอาความฝันบางความฝันบางเทื่อผมสิฝันลามกเออฝันจังสั้นจังที่แบบงวดก่อนนี่
แปลว่าไร
มันแปลบ่ได้มันเป็นลามก
เออ
เออบางอันก็สิแปลไปนิดนึงบางอันก็สิแปลไปนิดนึงแล้วแต่คนสิแปลแต่ฝันฝันวันฝันลามกผมก็เลยแปลเองนะครับมันก็เลยถือ ถือที่ส่วนที่แปลมา แบบ แบบงวดก่อนมันออกอย่างงวดก่อนจำได้บ่
งวดนี้หงวด
ไม่นะ
งวดก่อนก่อนนั่นออกอย่างที่ถืออันงวดก่อนนะก็ได้
ก่อน
แล้วไม่กดไลค์วันนี้เราเบื่อ
งวดเมื่อกี้ออกห้าหนึ่ง เอองวดงวดออกงวดเมื่อกี้ออกห้าหนึ่งผม
แปดสาม
กับเก้าสาม
เออเก้าเก้าสามแปดสามนั่นแหละเอออันนั้นแหละ
เก้าสามเออเก้าสามแปดสาม
นี่งวดเมื่อกี้ออกห้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะห้าหนึ่งเนาะผมเอาย้อนนิดนึงนะครับน้องงวดเมื่อกี้ออกห้าหนึ่งเออผมให้เลขไปนะหกไปเปิดบังคลิปได้เลยครับคลิปย้อนหลังได้เลยครับหกห้าหนึ่งสี่
เออ เออ มี เออมันมีอยู่ของตัวนะ
มีแค่สี่ตัวนะครับเลขที่ให้ไปมันออกมาห้าหนึ่งนะครับ
เออ
อ่า กับที่ว่าออกมานี่กับโบแม่นว่าสิมันเน้นว่าตัวนี้ต้องเป็นล่างตัวนี้ต้องเป็นบนมันอาจจะ โดดขึ้นโดดลงอยู่ในเลขเลขมันมีล่างบนนะครับเนาะ
ซับกันเออ
อันนี้เลขงวดนี้ผมก็ได้เด็ดๆมากอะสองกับสามนี่แหละสองกับสามอาจจะเป็นตัวเดียวกันมันเป็นสอเสือตัวเดียวกัน มากมากมากเป็นสามศูนย์ส่วนโตเนาะผมก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็สองสาม สามศูนย์แบบนี้นะเออ
เอาซับไปซับมาเนาะ
ครับซื้อซื้ออยู่สำนี้แหละผมซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ก็ สิมีสามแปดสามอย่างผมก็ยังบริซื้อเพราะ ผมก็ซื้อแต่ละงวดผมก็มีงบของผมอยู่ว่างวดละ สองพันแบบนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่สองพันแบบนี้นะครับเนาะ
ลืมกดเฮ้ย
ลองเบิ่งได้งวดนี้นะครับพี่น้องเด้อ ลอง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 วัด ดวงกับความฝันของผมลองเบิ่ง อ่า สิให้ว่าเด็ดๆก็สิมีสองตัวนี่แหละ เด็ดหนึ่งเด็ดสองตัวนี่แหละสิเด็ดเด็ด ความฝันของผมอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นความฝันกับบ่แม่นว่าคนสิ บ่แม่นเน้นให้เชื่อคักปานนั้นล่ะครับลองเอาไปตรงกับใจของเจ้าของดูบ่ ตัวนี้เป็นความฝัน ในคลิปหน้าถ้าเพิ่นสิเอาอีกนี่ก็สิเว้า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  เว้าชวนไปหาเจ้าแม่เด้อคลิปต่อไปเด้อถ้าสิติดตามของเพิ่นสองช่องนี่ลองเบิ่งอะอีกคลิปนึงจะมาเว้าเลขของเจ้าแม่กับของผมนี่สิใกล้ๆกัน แต่ผมจะเอารูปให้เบิ่งอีกรูปนึงมันมีรูปพร้อมผมถ่ายมาพร้อมของเจ้าแม่ที่ไปขอมาพอผมไปขอปั๊บน้ำตาผมสิออกมื้อน่ะเออน้ำตาผมสิไหลออกมาเองแล้วผมก็ไปเห็นมองนั่นก็เบิ่งแต่มองเดียวผมก็เลยถ่ายเอามาเดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งอีกคลิปนึงนะครับอ้าวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ความฝันอันนี้เว้าความฝัน
ค่ะ นี่ก็เป็นความฝันของปู่กล่อมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็จับตัวได้เลยนะคะ ท่านผู้ชม หมายถึงว่าปู่กล่อมก็ให้มาเป็นตัวเลขนะคะ เด่นสุดก็คืออะไรนะยายบัวสองสามเนาะ
สองศูนย์
ที่เออสองสาม แต่มีท่านผู้ชมถามมาว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
สามกับสามศูนย์นั่นหลาย
ปู่กล่อมชอบนะคะก็คือสองสามศูนย์นะคะ
เลขยังตัวที่บอกซื้อห้าใบนะของตัวนะหันพอดีสองศูนย์ก็มี
อ่าแต่ว่า
สองศูนย์ก็มีสามศูนย์ก็มีอยู่นี่ล่ะ
แต่ว่าลอตเตอรี่ปู่กล่อมที่ซื้อเยอะก็น่าจะเป็นเจ็ดสองศูนย์นะคะ สองเจ็ดสองศูนย์
ที่อยากเบิ่งหลักฐานมันเบิ่งแล้วมันบ่ดีลอตเตอรี่
สองศูนย์
ค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเอาเด้อค่ะว่าสิได้มาแต่ละตัวจะแม่นเพิ่นยากสิตีให้ก็บ่ตี
ถ้าเบิ่งแล้วผมจะลบออกไปมันบ่ได้บ่ได้แต่ว่าถ่ายรูปถ่ายหยัง
ค่ะท่านผู้ชมคะปู่กล่อมก็ให้มาแล้วนะคะ อ่าสองสามศูนย์นะคะท่านผู้ชม
เออมันมันโดดมาอยู่ช่องนี้ก็จะขายอะไรมาใส่นี่วะ
แล้วก็ อ่าที่ชอบที่สุดนะคะของ
อาจจะเบิ่งแล้วผมจะออกได้ลบได้ลบลบการติดตาม
เลขปู่กล่อมก็คือจะสองสามศูนย์แล้วก็เลขสองตัวก็น่าจะศูนย์สองสองศูนย์สำหรับปู่กล่อมนะคะที่แบบชอบนะคะ แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยแล้วนะคะอย่างละห้าใบนะคะท่านผู้ชมคะ แต่สำหรับท่านผู้ชมนะคะสำหรับ ทุกคนทุกท่านนะคะที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะก็ขอให้ดูนะคะพิจารณญาณดูนะคะว่า ท่านผู้ชมชอบตัวไหนนะคะแต่ปู่กล่อมก็ได้มาตัวที่บอกนี่แหละค่ะถ้าท่านผู้ชมนะคะชอบตัวไหนก็จับคู่ได้เลยนะคะ จับคู่เลือกเป็นของตัวเองก็ได้นะคะท่านผู้ชมเผื่อชอบนะคะ ค่ะก็
ก็แล้วแต่ดวงนะคะท่านผู้ชมคะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็อย่าลืมนะคะอย่าลืม สองศูนย์นะคะสองศูนย์ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะคะ
เออ
ห้าใบแล้วก็สามศูนย์นะคะแล้วก็สองสามศูนย์แกก็ซื้อไว้อยู่นะคะ
ที่พูดมานี่ก็เป็นของปู่กล่อมนะคะ
ค่ะ
คือปู่กล่อมซื้อไว้แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่ก้อมเฮาก็ได้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าอ่าฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะ ชอบหรือบ่ชอบจะใดนะคะ พี่น้องกะถูกบ่ถูกก็จะว่ากันเนาะค่ะเนาะมันเป็นแค่เพียงความฝันนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เจ๊วากับบ่มีหยังค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ้วา channel นะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้วานะเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ